มัน่ะมันไม่โจนยากไหม

เวลาเดิม5โมงเร euh ือมาโฟรอีสต hmm. huh? uh> uh, ์เี่ยนนมา สวยมากเลยสีสออ นี่เราก็ตกปลาเรียบร้อยนุมาฟังดฟิกานุกมเียนุ้ยกมฟุตติงฟักคามาตินซินอินเนบินนี่เราก็ย้ายรถนะคะย้ายย้ายของขึ้นรถรอเพราะว่าเดี๋ยววันนี้คานมาตินจะไปนอนกับโยฮันนสเนี้ยโยคารมา

เอะคว่าถ yeah. ้าบนแบบเดวครังแรกแม่ลูกจากกันต้องถ่ายรูปไว้เก็บดูนะคะจะรอดไหมแม่กันลูกยัดดึงดึงโทรมาโอเคมาล้ันคู่สดงน้าก็อีโมรูกิอมกัแค่บิ้มไม่ริกปอ วันนี้ได้ปลาเก้าตัวค่ะวันนี้ได้ปลาเก้าตัวแถมคนอีกหนึ่งคนนะคะวันนี้ไปตกปลาได้แถมคนน้อยมาอีกหนึ่งคนมานอนด้วยกันกับโยฮันเนสวันนี้